นั่งรถทัวร์มาครับ
นั่งรถทัวร์มา เขาอยากไปเที่ยวเขาไม่เคยไปเที่ยว
เที่ยวไหนรัฐไอ้ไทยใหญ่อ่ะ
ไม่ใช่
เที่ยวเชียงรายอ่ะ
ลูกสาวเขาจะพาไปเที่ยวเชียงตุง
อ๋อเชียงตุง
ใช่
ผมเคยไป ลาเซียวลาโชอ่ะ ไปอยู่15 วันหนาว หนาวอาบน้ำไม่ได้ต้องลูบหน้าล้างแปรงฟันอย่างเดียว
ตอนนี้อยู่เชียงราย
ฮะ ครับ
แค่2 องศา
ตอนเนี้ยนะ ที่เพิ่งลงมาเนี่ยนะ
ใช่
โอ้
ผมอยู่โน่น2 1
แล้วมีอะไรไหมกันนงไหมกันนิงนะ
หนาวมาก
พอบ่ายเที่ยงเที่ยงนี่เย็นแล้ว
บ่าย 2เนี่ย คนแก่ที่อาบน้ำ
อาบน้ำแล้ว
น้ำเนี่ย
ต้มน้ำอาบแล้ว
อาบแล้วบ่าย 2นี่อาบแล้ว
มีแบบ มีบรรยากาศแบบก่อกองไฟฝิ่งไหม มี
ฟิงกันทั้งวัน
เอาฟิงกันนะ <laughs> เออ ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ผมอยู่ในเมืองผมไม่ได้มีบรรยากาศนะแต่ก่อนเด็กๆตอนแม่อยู่นะไปนาแล้วโอ้โหหมอกขึ้นยอดข้าวอะไรเงี้ยนะอยากเห็นอย่างนั้นเนี่ย
พี่โลกเนี่ย
ครับ
ร้อนที่สุด
ร้อนสุด
ร้อนที่สุดเลย
ครับ
แต่เชียงรายนี่หนาว
สุด
สุดเลย เลข 1เลข 2เลข 3
ๆอืมคือมันสุดของประเทศเราเนาะสุดแดนสยามอะเนาะ
สุดเลย
แล้วที่อยู่บนดอยมันยังไงอยู่กันได้เหรอ
ก็เขาก็เคยอยู่ประจำ
แล้วพวกครูบาเหนือชัยพวกอะไรนั้นเขาอยู่ยังไง
เขาก็อยู่อย่างนั้นแหละมันหนาวประจำมันทุกปีอยู่แล้ว
อ๋อหนาวหนาวหนาวจนชินเขาแล้ว
ชินแล้ว หนาว ความหนาวนี่ไม่ต้องพูดถึง
อืม
2 1แค่นั้นแหละ
ครับ ครับ
ปีนี้สุดยอด
ครับ ปีนี้มาอากาศตามฤดูเนาะ ปีนู้น2 ปีที่แล้วโอ้
ปีจะมานี่ไม่ต้องพูดถึงน้ำ
ครับ
ไม่ต้องพูดถึง
ครับ
ฝนดี
ครับ
ปีจะมาเนี่ยฝนดี
ครับ
ไม่ต้องพูดถึงเลยฝนนี่ สุดยอด ไม่แล้งปีจะมานี่ไม่แล้ง
ปีจะมานี่63ปีหน้าเนี่ยนะ
ใช่ไม่แล้ง
นี่ทำนายไว้แล้ว
ไม่ทำนายเขาดูอากาศเขาครับ
อ๋อ
ที่ว่า เขาพูดอย่างนั้นอย่างเงี้ยที่ว่าไอ้ เขาทำนายนั่น ไม่ได้
ไม่ใช่จริง
ไม่ใช่จริง แต่ว่าอากาศเรารู้อากาศว่า ถ้าปีไหนอากาศหนาวฝนจะดี ถ้าปีไหนอากาศ มันร้อนหนาวแค่แป๊บเดียวนั่นฝนมีแค่เท่านั้นแหละ
เท่าที่มันหนาวอะนะ
ใช่
เพราะว่าอากาศไม่อิ่มตัวใช่ไหม
ถ้า ใช่ถ้าอากาศหนาวนี่
เตรียมได้เลยปีหน้าสมบูรณ์แน่
โอเคเลย สมบูรณ์
มีน้ำทำนาทำไร่แน่
นี่นะ ทำได้ทำนาน้ำท่วมอุบลนี้ไม่ต้องพูดถึงอุบลนี้ อยู่ในน้ำเลย
ปีหน้านะ
ใช่ ถ้าพวกที่อยู่อุบลเนี่ยเขาทำนายแล้วว่า ปีต่อไปนี่อุบล อยู่ใต้น้ำเขาบอกว่า
เพราะอะไรเขื่อนมันบล็อกไว้หมดเหรอ
ล็อกไปหมดแล้วเพราะว่าอุบลนี้แหล่งรองน้ำภาคอีสานลงอุบลหมด คืออุบลขนาดปีนี้พายุแค่2
อืม
ลูก
ครับ
อุบลท่วมอุบลไทย
ครับ
ปีหน้าเนี่ยเขาบอกว่าอุบลนี้ไม่ต้องพูดถึง
โอ้โห
แหล่งรองน้ำในอุบลน่ะ
ครับ
เหมือนกับไอ้ แถวภาคกลางเนี่ยรองรับ น้ำเหนือใช่ไหม
ครับ
เป็นอย่างนั้นนะ ลูกสาวจะพาแม่มันไปเที่ยว
ครับ
จะพาไปเที่ยว ไอ้ เชียงตุง เข้าเที่ยวหลวงพระบาง
ครับ
ไป สิบสองปันนา
โอ้ไปกี่วันน่ะ
5 วัน
5 วัน
เพราะว่าออกจาก อันนี้ไปแค่30 โลถึงสิบสองปันนา ออกจากแม่สายไปเนี่ย30 โล ไม่ไกลเลย ออกจากเนี่ยไปสิบสองปันนาสิบสองปันนาเข้าเชียงตุง เชียงตุงกับสิบสองปันนามันอยู่กันนั้น
นั่งเรือไป
นั่งรถเรานี่เอารถเข้าไปเลย
มี มีถนนไปเหรอ
มี ถนนข้ามไปเลย วิ่งข้ามอย่างนี้แหละ ข้ามสะพานไปเลย
เราต้องทำพาสปอร์ตทำอะไรให้รถไหม
เราพาสปอร์ตเนี่ย300พาสปอร์ตรถ
ครับ
พาสปอร์ตคนอีก150
ครับ
ไปเลย
ไปได้กี่วัน14 วัน
สาม
3 วัน แล้ว5 วันยังไงต้องไปต่อตรงไหนอ่ะ
ห้าวันนั้นก็ต้องไปต่อโน่น
อืม
แล้วเราไปต่อโน่นอีกกองศูนย์นี่เราก็ไปต่ออีก เพิ่มอีก3 วัน
เผื่อวันกลับวันนึง
ครับ แต่ถ้าเกิน เราก็มาเสียเพิ่มอีก100
ก็คือยังอยู่ในนั้นได้แหละแต่ขาออกต้องโดน100
โดนอีก100
คนละ100ใช่ไหม
เราเสียอีก100 เพราะว่า ถ้าเราอยู่เกินปุ๊บ เราก็เสียลานอีกเพิ่มอีก100
ครับ
ออกมาปุ๊บเราเสียสมมติว่า เราเสียอยู่ จีน
ครับ
100
ครับ
แล้วเราก็เสียอยู่ลาวอีก100เป็น200เลย
อ๋อเป็นด่านๆไป
ครับ
ถ้าอยู่เกินกี่วันก็เสียตามนั้น
เสียตามนั้นวันละ100
เขาไม่จับกลับ
วันละ100วันละ100เลย ก็ปรับ เราอยู่นั่น5 วัน 6 วัน 7 วัน 8 วันก็แล้วแต่ แต่ว่าต้องหมดอายุวันที่เท่านี้ เขาก็คิดไปตามนี้
ดี
เขาก็มาเอาเขาก็ไม่คิด
ครับ
อยู่โน่น200ใช่ไหม
ครับ
แต่อยู่จีนเสีย200
ครับ
อยู่ลาวอีก เสีย200
ครับ
แต่อยู่ไทยไม่ได้เสีย
พี่มีแอลแดงไม่ขายครับ
ยังเล็กหมด กำลังมาไม่เอาสตอมไลน์ SMS
มัน ก็ต้องไปเสียไปตามอย่างนั้นแหละ
วันเดอร์
แต่พม่าเสียเยอะ
เดี๋ยวเยอะกว่า
เสียเยอะกว่า พม่าเสียเยอะกว่า สมมติว่าจีนเสีย100วันละ100ใช่ไหม
ครับ
พม่าเสีย200
วันละ200
ใช่
ต่อคน
เราควร ต้องพม่าเสียเยอะกว่า คือผมเข้าไปเพราะว่าผมเข้าไป จีนเข้าไปลาวเข้าไปพม่า
ครับ
บ่อยใช่ไหม
ครับ
ผมก็จะเสียไปตามนั้นเนี่ย เราผมเข้าไปเพราะผมเป็นคนไทยใช่ไหม เสียตรงนั้น เสียตามนั้น
เข้าไปบ่อยเลย
บ่อย ลาวผมเข้าไปบ่อย จีนผมเข้าไปบ่อย
ไม่ใช่เหมือนพาเขาไปเที่ยวเหรอ
ไม่ใช่ผม ไป
ธุระ
ผมต้องไปทำเรื่อง เอาหลอกย่าเอาหลอกกงเข้า คือลาวเนี่ย ผมไปทำเอาหลอกกงเข้า พม่าผมไปทำเอาหลอกกงเข้า
ครับ
อย่างเงี้ย
เป็น
ตรุษจีนนี่ก่อน ตรุษจีนเนี่ยหลังตรุษจีนผมต้องเอา หลอกกงเข้า
อืมเป็นประเพณีทุกปี
ใช่ ผมก็ต้องเอาหลอกกงเข้าทุกปีทุกปีเข้ามา ซึ่งว่าหลอกกงเข้ามาปุ๊บ
ครับ
รายชื่อเราไปลงไว้แล้วใช่ไหม
ครับ
เราลงไว้ว่า ปีนี้ เราหลอกกงเข้า20 ตัน30 ตัน
ครับ
เขามาถึงหลานปุ๊บเขาก็เช็คว่า เขาก็บอกชื่อเราว่าชื่อที่นี่ชื่อนี้นี่เข้าเมืองไทย
อืม
เขาว่า เสียไว้แล้ว เขาก็ให้ข้ามมาข้ามมาข้ามมาอย่างนี้นะ ปีหนึ่งคือลาวเนี่ย เขาเอา ค่าภาษี2,000ใช่ไหม
ครับ
พม่า2,000ใช่ไหม
ครับ
มาถึงปุ๊บหลอกกงเนี่ย มาถึงปุ๊บเขาก็ให้ข้ามมาเลยเพราะว่าผม กำหนดแล้วแต่คือผม ลง4 ตัน
ครับ
3 ตัน
ครับ
เพราะว่าผมเสียภาษีไปแล้ว เขาก็จัด เขา
ครับ
ไอ้ ด่านศุลกากรเขาจะโทรมาหาผมว่าพี่หลอกผมเท่านั้นนะ มันโทรมาหาผมด่านศุลกากรว่า เท่าไหร่ แค่นั้นเท่านี้พอด่านศุลกากรเขาต้องชั่งก่อน ผมก็ต้องเอา เข้ามาตอนนี้ถ้าสมมติว่า ผมยังไม่อยู่ เชียงแสนใช่ไหม
ครับ
ผมก็ต้องโทรบอกว่าผมไม่อยู่เชียงแสนตอนนี้ผมอยู่ ข้างในอยู่ เขาก็ กักหลอกยาดีไว้ก่อน
อืม
คิดอีกเลย500
เออ
ค่าที่ ต้องไว้ก่อน เสียอีก500
ครับ
ต้นอย่างนั้น
ก็แสดงว่าที่น้าทำอยู่นั่นก็พวกขนส่งนำเข้าส่งออกเนี่ยเหรอ
ครับ
พวกเกษตรเนี่ยเหรอ
ใช่ เขาก็ต้องกักไว้ให้เราว่าเรายังไม่ได้มาถึงอย่างเงี้ยถ้ามีคนมีรถมารับเอาเขาก็ส่งข้ามมา
ครับ
ค่าเสียค่าขนส่งเท่าไหร่ที่มาถึงเมืองไทยปุ๊บค่าขนส่งพม่า วิ่ง
อ๋อ
พม่าขน เราก็ต้องเสียเขาอีกด้วยเหรอ
อ๋อ ครับ
หลายต่ออยู่ด้วย
แล้วที่บ้านน้าปลูกอะไรไหมหรือว่ารับเป็นยี่ปัวซาปัวอย่างนี้
ใช่รับมาเลยมาลง
อ๋อรับหาของให้เขา
ครับมาลง
อ๋อ
ก็พวกขอนแก่นอุบล
อ๋อ ครับ
ไอ แถวไอ มันมีหลายจังหวัดมาเอา
มาเอาที่เชียงรายเนี่ยนะ
ตอนที่หลอกย่าออกเนี่ยเราก็ต้อง เงินเราไม่มีนะเราไม่มีเขาก็ต้องโอนเงินให้เรา
เออ ดอกหญ้าคืออะไร
หลอกโกงหลอกย่าทำให้กวาดไง มาจีนเนี่ย พี่วันนี้รอบนี้ผมเอา20 ตัน30 ตัน ราคาเท่าไหร่เนี่ย
วางคิวางอันนั้นซะเลย
เขาก็จะโอนตังเข้าให้เรา
แต่เราต้องหาให้ครบตามจำนวนที่เขาสั่ง
ใช่รอบนี้ พี่ ผมเอา20 ตันพี่รอบนี้ผมเอา30 ตันพี่รอบนี้30 ตัน แต่มันมีเวลาแค่เดือนเดียว
อ๋อ
เดือนเดียวนี่
ต้องหาให้ครบ
ยังไม่ครบ
ครบไหม
ก็ครบอยู่เพราะมีลาวมีพม่า
แล้วถ้าไม่ครบก็ cancel คืนได้หรือว่าโดนปรับ
คืน
อ๋อ
เราก็ตังคืนให้เขา
อ๋อนึกว่าโดนปรับหาไม่ได้
ถ้าหลอกยากหมดเขาก็ให้เขา
ครับ
อ้าวคิดตังค์
เอาเอา
อยู่ เอาเลย
เอาเป็นกระป๋องหาหรือขวด รวมแล้วเนาะ
อย่า รวมหมดเลยที่นั่งกินน่ะ
ตาล พิเศษ
137 103โอ้ แหนบอย่างดี 30 40ทอน3 บาท ครับ
เอามาถึงแล้ววันนี้ เออ
อ๋อที่เป็นปล่องที่เขาว่ามี น้ำไหลลงไปนะ
ใช่มันมีทางออกอยู่ คนแถวนั้นเขาไม่ตื่นเต้นไง
อืม
เนี่ยทางอื่นนะตื่นเต้นไงเขาโปรโมทเขาจะ
อ๋อ
แต่ประวัติมันมีจริง
เกี่ยว เกี่ยวกับนางนอนเนี่ยนะ
ใช่
ประวัติเป็นไงครับ
ประวัตินางนอนนี่เห็น มันเล่ากันมาตั้งแต
ครับ
่ สมัยนั้นแหละแต่สมัยแต่ก่อนหลวงพระบางหลวงพระบางปกครองไง
อืม
แต่ก่อนเนี่ยแถวเชียงรายเชียงใหม่เนี่ยมันขึ้นกับหลวงตรงกับหลวงพระบางแฮะ เพราะว่าพระบางหลวงพระบางเป็นเมืองหลวงใช่ไหม
อ๋อ ขึ้นกับลาว
ใช่ แต่สมัยนั้นล่ะ เป็น100 กว่าปี200 ปีแล้วใช่ไหม
ยุคที่ ล้านช้างล้านอะไรเชียงของเชียงแสน
ตั้งแต่สมัยล้านช้างโน่น
เออ ก็คือตอนนั้นที่มันก็คาบเกี่ยวมา700 ปีมาทางเชียงใหม่เชียงรายเงี้ยป่ะเป็นอาณาจักรนึง
ใช่ เป็นอาณาจักรของไอ้หลวงพระบาง
ไม่ได้ขึ้น ไม่ได้ขึ้นตรงกับของเมืองไทย
ใช่มันแต่ก่อนนี้มันจะเป็น แต่ประวัตินะ
ครับ
ประวัติศาสตร์เนี่ยมันจะขึ้นหลวงพระบางเนี่ยเป็นเมืองหลวงใช่ไหม
ครับ ครับ
เชียงใหม่เชียงราย แถวพิโลกแถวเนี่ย
อืม
มันจะขึ้นตรงกับ
ทางนู้นล้านช้างหมด
หลวงพระบาง
ก็คือตอนนั้นที่อะไรปลาไหลเผือกอะไรที่เป็นเรื่องเล่าตอนนั้นก็ใช่ใช่ไหม
ล้านช้าง เรายังไม่รู้หรอกตอนนั้น <laughs> แต่สมัยแต่ก่อนมันจะเป็นอย่างนั้นน่ะ
อืม
มันแบ่งแยกกันอย่างนั้น
อืม
ใช่ เราก็ไม่รู้หรอกแต่ว่ามันมีประวัติอยู่
แต่คือตอนนั้นก็คือเป็นของเป็นเมืองอิสระของเขาแหละทางเหนือนะเจ้านางเจ้าฟ้าอะไรเงี้ยนะเกี่ยวกับ
เนี่ย
ไทยใหญ่สิบสองปันนาเงี้ยนะ
แต่ก่อนนี่12 ปันนานี่เป็นของไทยใช่ไหมเป็นเมืองล้านช้างใช่ไหมมันเป็นของไทย
ครับ ครับ ครับ
เป็น ขึ้นไป ที่ว่า ไอ้ ของจีนนั่นเป็น 12 ปันนาเนี่ยเป็นของไทย
ครับ ครับ
อยู่แล้วแล้วก็เมืองเชียงตุงเชียงตุง เป็น เชียง
เชียงรุ้ง
เชียงรุ้งอะไรเป็นของไทยมันเป็นของไทยหมด แต่ก่อนนี้
อืม รัชฉาน
มันจะเป็นของไทยหมดนั่นแหละแต่ว่า
อ๋อ
จีนมาตีเอา
อ๋อจีน
เราก็ล้นมาเรื่อย
อ๋อ
แต่เราพูดไทยหมดนะเชียงตุงเนี่ย
พูดรู้เรื่องเนาะ
ใช่พูดไทยหมดนะพูดภาษาล้านนาหมดนะ
อืม อืม
ญาติผมอยู่เชียงตุงเนี่ย
ครับ
มันเขาก็ยังอยู่แต่ว่า พวกญาติอะไร เขารุ่นมาอยู่เนี่ย
ครับ
ญาติผมอยู่เชียงตุงเนี่ย
ครับ
อยู่แถวเชียงตุงแถว12ปันนาเนี่ย
ครับ
มีญาติอยู่นั่น
อืม
เขาเรียกไทยใหญ่
เขาก็ไปมาหาสู่กับเรา
ครับ ไปเขาก็มาพี่น้องญาติของแม่เขาก็มา หาอยู่ว่าผมอยู่
ครับ
นั่นเขาก็มา
ครับ
หาอยู่
อืม
ญาติกันเขาก็มา
ครับ
พระเทพที่ว่า12ปันนาเขาให้60ครอบครัว มาอยู่ไอ้ นี่ มาอยู่ดอยอ่างขางเนี่ย
อ๋อทรงพระราชทานให้อนุญาตเข้ามาในนี้
ใช่
เหมือนมาดูแลพื้นที่ให้
เขาให้คนละ6 ไร่ ประเทศจัดที่ให้ เพราะว่า
ก็เหมือนช่วงในหลวงที่ว่าอยู่กันระหว่างสามเหลี่ยมตรงนั้นก็เอามาเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านนึง
ใช่เขาอยากมาอยู่บ้านพ่อบ้านแม่ใช่ไหม
เออ
เขาก็พอดีประเทศก็เลยจัดให้
จัดสรรที่ให้
จัดที่ให้เขาก็ให้ลูกเข้ามา
แล้วให้เป็นสัญชาติเราปะ
เขาก็จัดให้คนละ6 ไร่
แล้วให้เป็นสัญชาติไทยปะ แต่เชื้อสายนู้น
ได้ ได้
แต่เป็นสัญชาติไทย
ใช่
มีบัตรประชาชน เออ
ส่วนมากคนแถวนั้น จะมา เขาเข้ามาอยู่
ครับ
ก็ไปไล่หัวไล่อะไรอยู่อีสานอะไรเขาก็จดทะเบียนกัน เขาก็ได้
อ๋อ ก็ได้สัญชาติทั้งเขาทั้งเรา คนไทยนี่เสียเปรียบเนี่ยไม่ไปเอาเขาเนี่ย เออ
ไปไม่ได้จีนเขาไม่ยอมรับ
เอานั่น
จีนเขาไม่ยอมรับเลยเขาบอกว่าคนไทยเขาไม่ยอมรับ
อืม ทีเขามาเรายอมรับเขาได้ละ
12ปันนาเนี่ย เขาบอกว่า12ปันนาเนี่ยมันเป็นของไทยจีนเขายังไม่ยอมรับเลยเนี่ย
อืมเขาว่าเป็นของเขา
เขาว่าเป็นคนไทยหมด
อืม
12ปันนาเนี่ย
ครับ
จีนเขาไม่ยอมรับนะเพราะว่าแถวนั้นเขาบอกว่าเป็นคนไทย
ครับ ครับ
คือผมเนี่ยไปบ่อยใช่ไหม ผมไป เล่นไปอะไรก็
ครับ
ว่าไทยใหญ่ผมก็พูดได้ใช่ไหม
เออพูดได้ไหม
ได้
ครับ
ก็ไป
เราอะไรพี่
เล็กเล่าแบบนี้
เราอะไรฮะ
ผง
ครับ
เท่าไหร่
อ๋อ เราที่จ้างทุกวัน เก็บผักไปเรื่อย ก็เมื่อคืนเอาคาราโอเกะ
โอ้เมื่อคืนที่พี่ก็ผ่านมาเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย
25 นั่นแหละของผมที่รถคันนั้นน่ะ
เออ
นั่นแหละแล้วก็เดี๋ยว25มาอีกเอาสาวเที่ยวเบียร์มา4 ตัวเอาช้างมา4 เชือก อ่อยไว้ก่อนเผื่อ นั่งกินเบียร์พวกนี้ดู
เออ
ตัวกรอบก่อน
อยู่แล้วเนี่ย
ผมว่า ก็คือ ถามถ้าประกอบชีวิตต่อเมืองเราต้องแจ้งก่อน เราต้องหาทางซื้อต่อมาถ้ามันเป็นแบบนั้นเราจะไปทำงาน แต่เลยตอนนี้เขา
เออตั้ง
ไม่ตั้งรถผมตั้งแต่ปี กับทาง
นี่ผมก็ ไปนะ
อ่า
ทุกอย่าง
อ่า เราก็ช่างมันเถอะอะไรเงี้ยช่างผมเถอะอันนี้5 บาท10 บาท เนี่ยก็พอน่ากินปะล่ะ
อืม
ยังไง
เอา
อันนี้หนังกรอบ5 บาทหมู5 บาท
นี่หนังกรอบเหรอ
ครับ
เอากินคนเดียวเอา
ถ้าชอบเนื้อจะฉ่ำๆเนื้อชอบไหม
นี่อะไรเนี่ย เอานี่
เอาละ5 บาทนี้หมูเอ็นกรอบ
อันนี้5 บาทเหมือนกันนะ
ครับ5 บาท
เอา
ชีวิต5 บาท10 บาทไง
ตัวนี้นะ
เด็กอย่างนี้จะไปเอาแพงทำไมนะ
โอ้ย พี่กินคนเดียว
ได้ฮะเราก็กึ่มๆคนเดียวไง
ผมโอ้คนเดียว นั่งคิดอะไรเพลิน
เอาน้ำจิ้มอันนี้ดู ว่าแขก อันนี้ของผมน้ำจิ้มเองแซ่บ
ๆอันนี้ก็ได้ไม่เป็นไรละลาด
ๆเดี๋ยวลองให้ผมชิมอันนี้น้ำจิ้มผมเผื่อไปซื้อปิ้งหมูกระทะ
ได้เลยเอานี้ก็ได้เอา
ขวดละ25 บาท
หาช่องทางพลิกแพลงเอาน้อง
ครับ เอาผักไหม เอาผักไหม
เอา
แต่ยาย
ลูกชิ้นอีกไม้เนี่ย
เหรอ ผมไม่ได้บอกพี่ยุงไอ้ที่ผมเคยตัดผมให้แม่ผมเนาะ
เออแล้วไปไงฮะเอ้าทำไมไม่บอกเอ้า
เสียไปแล้ว ก็ไม่เจอกันไงตอนเสีย
โอ้โหพี่ก็อยู่ที่นั่นแหละเนี่ยบ้านพี่ก็อยู่ฝั่งโน้นนะ
ผมเคยอยู่ เนี่ยก็16 มิถุนา
อ่ะ
เสียเที่ยงคืน55หวยออก055อีก
โอ้โห
แกชอบเล่นหวยด้วยแกคุยหวยแล้วนะ
โอ้ทำไมไม่บอกกันเลยวะนะตายแล้ว
ตายก็
สาคุยถูกของมาดีแล้วนะ
ในเนี้ยเขาก็ด่าหมดอ่ะบอกว่าเอ้า
บอกที่ไหนครับ
เขาวัดรันยิ คิดดูเขาบอกว่าคนมา
อันนี้แฟนทำไมครับ
ทำงานอาคเน
อาคเนโอประกันเนอะ
แต่เนี้ย คนมาเต็มวัดเลยเขาก็คิดว่าหมดเป็นแสนหมดไปแค่50,000นะ4 วัน
มาก
ยายขอยายยายไม่มีตังค์แล้วเวลานี่มีแต่คนมาฟังพระ
คนช่วยฟัง
ปากดีอะรู้จักเขาไปทั่วบอกใครผมโพสต์ขึ้นลงเน็ตอะมากันลืม
พี่ไม่รู้เรื่องเลยนะ
ใช่แล้วไม่มีใครรู้ขนาดอากูนี่อยู่ข้างๆไปดู
ไม่บอกพี่พี่ไม่รู้เรื่องพี่รู้พี่ก็ไปหมดเลยเนี่ย
ผมไป
เช้า
ผมไปตอนไปพาไปรีวิวที่ส้มตำใช่ป่ะ
แล้ว
อยู่ๆพี่สาวโทรมาเรารู้เลย
รอบนี้น่ะ
เป็นแม่เป็นไร
ว่า
ไม่ปะ
ไปเสียที่ไหนอะ
พ่อไปเที่ยว
เสียนอนเสียนั่นแหละตัวเหลืองเป็นขมิ้นเลยเขาบอกไปแล้วไม่โผล่ให้ใครเห็นเลยเนี่ยไปตั้งแต่ไปตัวเหลืองเป็นขมิ้นเขาบอกว่าคนมีบุญตัวสีเหลืองอ่ะ
สีเหลืองก็มีบุญกันอยู่แล้วถ้าสีดำค้ำที่มันจะเป็นยังไงแล้ว
นิ่ม
เดี๋ยว
ป้า
ตัวนิ่ม
รอบนี้ก็มาจะพา
นิ่มยันเผาอ่ะ
ไปเที่ยว
แต่ขนาดแช่น้ำแข็งนะจับนิ่ม
คน ก็มีบุญคนก็มีบุญไม่มีบุญก็แข็งดำมาแล้ว
ครับ นั่นแหละ
ทำ
ตัวเหลืองแล้วผมเก็บภาพไว้อะ
พี่สาวว่าจะพาไปเชียงตุง
โบไม่รู้เรื่องอะไรนะ
นั่นแหละก็เขาก็บอกว่า
ถ้ารู้พี่ก็ไปไม่ต้องหรอกโอ้โห
ไม่ใช่ก่อนแกเสียนะแกบอกว่าให้พาไปโน่นไปนี่เหมือนแบบไปเก็บรอยเท้านะไปโน่นพามึงไปตัดผมไอ้หมูไอ้นี่ดิเขายังนึกถึงพี่บอกไอ้กองทรายตรงนั้นไปพากูไปตัดผมหน่อยนู่นนู่นใกล้ๆไม่ถึงเดือนอ่ะเข้าโรงพยาบาลรอบสุดท้ายแล้วก็มาพักที่บ้านที่เรือง
พาไปเที่ยว
แล้วแกก็นอนไปเฉยๆหลับ
เป็นไรเรามีอะไรนึกถึงกันเลยเลยพวกพี่
ใช่ใช่
ก็อยู่ที่เก่านี่แหละเราบ้านอยู่ฝั่งกันโน้นก็เห็นมาแล้วที่มีปั๊มน้ำมันจอดเหรียญนะบ้านพี่น่ะ
ครับ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ก็ช่วงนั้นนะถ้า เต็นท์รถที่ไปขอซื้อน่ะที่สองงานก็ให้7
ครับ
ล้าน
โอ้ย
ที่ไม่ขายไง
สองงาน
หน้าถนนมันยาวไง
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ยาวตรงนั้นก็เก็บไปก่อน
ครับเรามีแรง
เดี๋ยวรอตัวเปิดปีหน้าเนี่ยก็อาจจะได้โอนที่ให้
สาวว่าจะพาไปเที่ยว
อ่าใช่ไหม
โอ้3 ปีแล้วไม่ได้
เออ
ขึ้นเงินไม่ได้เลย
สุดยอดเลย
เนี่ยเหรอ
เออ
มาจับไว้เหรอ
ไม่ที่ไผ่กอดอน
อ๋อ
300 ไร่ก็ซื้อไปแล้ววางมัดจำ20 ล้านแล้ว
อ๋อ
เรารอไงรอโอนปีหน้ามาดูเดือนไหนได้กลางปีก็ดี
โอ้ได้พี่
อืม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ
สวยเลยพี่
<laughs> ขนาดที่บ้านพวกมาอ้อนวอนซื้อ
สวย
เออ
จะได้ให้ไม่ได้ไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
ที่
เออ
โอ้ยเงินอยู่กับมืออะ
ว่า
มีราคาแล้วน้อง
เลยหลวงพระบางไปเลย
ใช่ ติดถนน
เราก็หากินได้หากินไปก่อนเลย
ครับ